มันหล่นไปอันหนึ่งอ่ะ
เอ้ยโอ้ยแก้ว แจ็คขึ้นไปหน่อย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 
ไปซื้อของเล่นนะเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะโอเค ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม มอน พี่ถ่ายหน่อย
เออมา
ให้อาแจ็คอุ้มได้ไหมให้อา
ให้แจ็คอุ้มได้ไหมฮะ
ได้
อุ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ด้วย
วันเกิดใครอ่ะ
ไปก่อนนะลูก
หนึ่งสอง
ด้วย
วันเกิดใครอ่ะ
ไปก่อนนะลูก
วันเกิดใครอ่ะ
ไปก่อนนะลูก
ตั้งขึ้นเลยค่ะ
ของเกลวันเกิดเกล มัดไม่เลิก มัดไม่เลิกค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะแก้วกี่ขวบแก้วกี่ขวบแก้วทำนิ้วให้ดูหน่อย
กี่ขวบแล้วคะ3 ขวบ
สามแซ่บ
ครับ เยี่ยมเลยหนึ่งสอง
เอ้าแก้วไว้เลย เอ้า
วันเกิดใครอ่ะ
ไปก่อนนะลูก
เกลเค้กอยู่นี่เค้กอยู่นี่
ตั้งขึ้นเลยค่ะ
ของเกลวันเกิดเกล มัดไม่เลิก มัดไม่เลิกค่ะ
3 ขวบแล้ว
ขอบคุณค่ะทุกคนแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะแก้วกี่ขวบแก้วกี่ขวบแก้วทำนิ้วให้ดูหน่อย
3 ขวบกี่ขวบแล้วคะ3 ขวบ
สามแซ่บ
ครับ เยี่ยมเลยหนึ่งสอง
เอ้าแก้วไว้เลย เอ้า
มันหล่นไปอันหนึ่งอ่ะ
เอ้ย โอ้ยแก้ว แจ็คขึ้นไปหน่อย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 
อาแจ็คอาแจ็ค
ไปซื้อของเล่นนะเพื่อนกันนะเพื่อนกันนะโอเค ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
อีก
มอนมอนมอน ที่ไหนหน่อย
ให้อาแจ็คอุ้มได้ไหมให้อา
ให้แจ็คอุ้มได้ไหมฮะ
ได้
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ด้วย